เช้ามากตอนนี้7 โมงแล้ว อากาศครึ้มๆฟ้าครึ้มฝน เรา ไป รับรถ กัน นะครับ เราก็มาถึงรถแล้ว ครับ ดูสภาพรถ กันก่อน สภาพยับอยู่ มา เดี๋ยว เราจะทำการลากอีกทีหนึ่งแล้วก็ เอาไป แยกอะไร เดี๋ยว ขออนุญาตลากรถก่อนนะครับ
เป็นการลากรถที่ทุลักทุเลมาก เพราะว่าใช้สายเบลลากกันนะครับรถ เบรกไม่ได้ แล้วก็ต้องใช้ เชนเกียร์เอานะครับ นะถ้าเกิดคนไม่เคยผมไม่แนะนำนะ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ชำนาญแล้ว นะครับ ทุลักทุเลมากทุลักทุเลจริงๆ แต่ก็ ลุยกันต่อไปครับ เรางบน้อย ก็ไปรถก็เยอะ รถก็เพียบเลย
มาถึงที่ หมาย อย่าง ปลอดภัย ครับ เราดู รอบรถก่อน นี่ อันนี้ ดูรอบรถ ครับ ถือว่า ยังสวยอยู่ไฟท้ายสวย คันนี้ ภายในไม่มีเลย โช้คฝาท้ายยังใช้ได้ นะครับ นี่ คอนโซลกลางก็แปลงมา เป็นของตาเหลี่ยมมาใส่ ครับ นี่ มาดูเครื่อง เครื่องก็เป็น A14 5 เกียร์ มี header ด้วยนะ header ด้วย นะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ รับเข้าอีกหนึ่งคัน นะครับ รับเข้าอีกหนึ่งคันแล้ว ก็หลังจากที่ เราได้ รถมาหนึ่งคัน ต่อไปแล้วก็จะ ทำการชำแหละขาย ช่างโล บ้างตามกลุ่มบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไปว่าเราจะไปเอาอะไรมาชั่งกิโลอีก นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ